อรุณสวัสดิ์ครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับ มาสูบน้ำจับปลาครับ สูบสาง นาทามครับ เบิ่งดอก ผักกามครับ ดอกผักกุม บรรยากาศบ้านเฮายามเช้าครับ เสียงนกเขาฮ้องกุ๊กกูกุ๊กกูอยู่ ดอกผักกุมครับ กำลังออกดอกหลายช่อเลย สวยงาม มีคนเก็บไปกิน ธรรมชาติบ้านเฮาครับพี่น้อง แล้วเวียกแล้วงานต้นนี้ก็สิได้หาไถหุดแล้วครับบัดนี้ เขาเจ้าไถเบิดแล้ว ต้นผักกุมหน่อยๆต้นเดียวตั้งแต่โดนๆแล้วครับเขาเจ้าว่าออกเจ้าของนาเพิ่น ครับมาเบิ่งบรรยากาศ ปลาครับบัดนี้ เตรียมของมาเรียบร้อยแล้ว รอแต่ห่อข้าวอย่างเดียวครับ ตามหลังมา เพิ่นติดไปตั้งแต่ ประมาณตีสี่แล้วล่ะครับ ได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงแล้ว ก็น้ำลดลงก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้ เห็นปลาแล่นลุดลัดลุดลัดแล้วครับ สิหมานหรือบ่หมานก็มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ มันตื้นลงแฮงกว่าเก่าเพราะว่า งัวควายมันลงครับบัดนี้มัน ดินมันพังลงจากฝั่งครับ ก็เลยลงไป แต่เก่ามันก็ลึกสองเมตรประมาณสองเมตรครับสาตัวนี้ เบิ่ง บรรยากาศนะครับเด้อยามปลามันดิ้นน้ำมันลดปลามันจะดิ้น รอน้ำบกอย่างเดียวครับพุ่นละคือประมาณเจ็ดโมงครึ่งพุ่นละจั่งสิได้ลงครับ ตรงนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ่นละครับจั่งสิได้ลง ปลาคอรุ่น ไข่เป็ดไข่ไก่นี่หลายโพดครับ ปลาเข็งก็ตัวงามๆประมาณส่ำสองนิ้วสามนิ้วพอมีแหน่อยู่ครับ เนี่ยนี่ปลาคอครับปลาคอ ลุ้นนำกันครับสิได้พอ กินพออยากบ่ ภาษาอีสานเราเก่าแต่เก่าก็ว่าได้จักหมื่นจั่งซี้นะครับ หมื่นหนึ่งมันก็สิบสองกิโลเนาะครับเนาะ โอ้นั่นตัวงามๆกำลังแล่นขึ้นนะครับ ขาวๆอ่ะ อ่าลงแล้วครับ เห็นแต่หัว คลิปนี้ก็สิยาวๆเนี่ยเด้อครับพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆลุ้นนำกันครับนี่ขึ้นมาแล้วครับตัวนึง จนกว่าสิได้จับพุ่นละครับ บรรยากาศ วิถีชีวิตชนบทบ้านเฮาครับ หน้าแล้งก็หาอยู่หากินกับสางกับปลาทั้งในสางนี่แหละครับในสระนี่แหละครับ กับลงในกุดในบ่อในห้วยในหนองเนี่ยครับ ลงดางดักปลา ภาษาบ้านเฮาก็ ปลาอยู่ในหม้อแกงอยู่แล้วนะครับกินยามใดก็ได้ว่าง่ายๆ แต่มันสิเหลือเขาเจ้าบ่แค่นั้นแหละครับคันเราจงไว้โดนๆไป พวกเอ่อ หากินบ่ซื่อมันหลายแรงซุมื้อนี้ ช่วงนี้น้ำถือว่ายังเหลือหลายกว่ากว่าซุปีครับมันก็เลยอาจสิเหลือปลาแหน่อยู่ครับ มัน งัวควายมันลงนอนบ่ได้เพราะว่ามันมีหนามข้างล่างครับ โอ้ปลาค่อน้อยหลายแรง ฝั่งมันพังเบิดเลยครับแต่เก่านี่ฝั่ง หม้องหม้องนี้จะยืนได้เดะครับหม้อง ติดติดถนนนี่แหมครับ เนี่ย หม้องข้างรถเทรลเลอร์นี่ครับหม้องนี้มันพังลงเบิดเลยครับนี่ พังลงอ้อมเลย แต่เก่าหม้องนี้มันจะมี พักให้ยืนให้ ให้อั่น นั่งเบิ่งได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งมุมยาวๆพี่น้อง เป็นมุมกว้างๆจะได้เห็น ว่ามีปลาใหญ่ไหม เหลือเขาไหม คันบ่ใส่น้ำใส่หยังไว้มันก็ บ่เหลือเขาแล้วครับบางเทื่อมันก็มาหว่านแหเอาเลยครับ กับพวกเอ่อ ใช้ไฟฟ้านี่ครับอันตรายซุมนี้ โอ้ตัวใหญ่ออกมาจาก ฮอยตีนควายแล้วครับเมื่อกี้ ผู้ โอ้ ดินแบบเมื่อกี้นี่สะใจเลยครับ อืม โอ้บิ๊กจะมาแล้วบิ๊กจะมาแล้ว บิ๊กจะมาแล้วไปแล้ว เห็นแต่หัววับวับวับอยู่ครับ หยุดหยุดไหมไม่หยุด หยุดหยุด ได้บ่หนู ได้ตัวหนึ่งติ น่าจะเป็นมาติดเครื่องนำกันเมื่อวานครับ ตั้งเครื่องนำกันเมื่อวานไปใส่หนูได้ตัวหนึ่งครับ อืม ตัวใหญ่ดี เพิ่นพยายามบ่วงมาแล้วครับ โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มันหาหม่องดุด ดินตะเกาโลมแห้งเลยครับนี่ตัวนี้ฟังฟังมันพังลงเขาน่าจะบ่ล้มบันไดครับ ตะเกานี่เคียงแอว เคียงงามขาแล้วครับขึ้นแต่ละเทื่อนี่ยังทรมาน จับปลาดุกบ่ค่อยได้กันเพราะว่ามันมันโลมแห้ง ต้องรอให้ปลาดุกขึ้นหัวครับก็ตักเอาตักเอา เหลือแหน่อยู่ครับ สิเหลือจักหมื่นนี่ครับนี่ เดี๋ยวพอสองหมื่นสามหมื่นบ่ หมายถึงเอ่อน้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ตะเกาห้อง สิบสองกิโลคือหนึ่งหมื่น เดี๋ยวไปเบิ่งหนูกัน ตัวงามบ่ใส่หนู ตัวงามบ่
ลงลงมาเลยแล้ว
โอ้คืออยู่ตัวนี้ โอ้ บ่แม่นแม่ม่านซะบ่นั่น ฮะ <laughs>
ลงมาเลย
ได้อยู่แถวใด มองหน้านะ แม่นบ่
มุดแม่มองไปทางลงไป
เออนั่นล่ะรอหน้ากูจะเสียนะ โอ้ สระตื้นบักอย่างแรงเลยครับ ตื้นขึ้น ตื้นขึ้นแรงเติบเลย ตื้นขึ้น ประมาณศอกสองศอกพู้นล่ะครับนี่ ครึ่งเมตรแล้วอย่างน้อย น้ำเริ่มขาดหัวบัวแล้ว แต่เก่านี่ต้องเอาท่อพญานาค บักอย่างยาวเลยครับมาสูบจั่ง จั่ง จั่งบก จั่งเบิด อันนี้เอาท่อตัวนี้มาสั้นสั้นเอง ตื้นลง ตื้น ตื้นแรงอย่างคักเลย ดินมันพังลงหลายแรง ต้องให้รถแมคโครเขามาจกใหม่ ลอกใหม่ แล้วก็ อ่า ถมฝั่งตัวนั้นให้มันดีดีครับ หม้อง หม้องคันแทแดนนะครับ คันแทแดนหม้องมันกิ่วกิ่วสองหม้อง หม้องสายยางนะ สายน้ำขึ้นไปนะ บักบิ๊กบัก พู้น โดดอยู่หม้องหัวบัว น้ำเริ่มขอนแล้วนะครับ เห็นหลังเห็นหยังกันแล้วบัดนี้ก็สิน้อยก็เลยลงเก็บ ลงจับแล้วก็ เอามาต้มมาหยังกินข้าวเช้าครับ แล้วก็เมือเรือน คันบ่ต้มก็คือ กินข้าวกับแจ่วกับหยังไปก่อนครับ ไปกินข้าวเที่ยงอยู่บ้านครับ ปลารดก็มีเดะครับสระนี้ บ่เคยพลาดเลยครับปลารด ปลารดนี่หลาย แต่ว่าเอาบ่ค่อยได้ดอกครับ ขี้ตมมันหลายแล้วก็หนาม เดี๋ยวเบิ่งบิ๊กบิ๊ก ตัวบิ๊กบิ๊กมันแล่นเห็นหลังพองามงามนี่เบิ่งก่อนมันสิมีจักโตครับ โตเกือบโล เจ็ดแปดขีดนี่เห็นแหน่อยู่ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นหลังมันอยู่ครับ เห็นแต่หัวมัน มันโผล่หัวขึ้นมาแล้ว ดุดยากอยู่ดินแบบนี้มันแข็ง โอ้ ปลาดุกก็สิบ่หลายปานใดดอกครับ แนมเบิ่ง พู้น หลุดแล้ว อืม อืม มาใกล้แล้ว น้ำมันขุ่นแรงครับ ปลาก็เลยต้องดอน ปลาก็เลยสีขาว พู้น แล่นอยู่เทิง เทิงเทิงพู้น โดดอยู่เทิง เนี่ยรุ่นไข่เป็ดไข่ไก่ครับ หลายรุ่นนี้ พู้น เลื้อยเล่นอยู่พู้นครับ เลื้อย เลื้อยอยู่ไกลไกลพู้น พู้น บ่ใหญ่ปานใดดอกครับ ประมาณเกือบโลอยู่ครับตัวนี้ เจ็ดแปดขีดอยู่มั้งประมาณนี้ อื้อ น้ำคือยากบกแท้ ขอนลงขอนลงยังเหลือคือเก่าอยู่ คือว่าปลาบ่หลายดอกครับ แต่ละปีมันก็บ่คือกัน ถ้าปีใดฝนดี น้ำหลากมาผ่านทางนี้หลายครับ ปลาก็ขึ้นมา มากองมาออกันอยู่หนองนี้ล่ะครับ เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดผ่านน้ำลงไปกุดครับ น้ำมันจะไหลผ่านท่อน้ำแต่ละ แต่ละนาแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าผ่านลงนี้ลงไปทางซ้ายมือนี่ครับ ลงไปทางพี้ครับ ลงไปทางพี้ ลงไป งานอีกฝั่งหนึ่งอะ ข้าม ข้ามทางลงไปครับ ลอดท่อลงไป ครับติดเครื่องครั้งสุดท้ายแล้วครับบัดนี้สิได้ลงจับแล้วบัดนี้ รอทีมงานไปเอาห่อข้าวห่อน้ำมาอยู่ครับ หาปลา จีกินกับแจ่วแล้วครับบัดนี้พอได้แล้ว ง่าย บัดนี้ข้าวเที่ยงก็พากันไปต้มปลากินอยู่เถียงนาพู้นล่ะครับ ต้มปลาแหน่ก้อยปลาแหน่ล่ะครับผู้ใดเพิ่นมัก อันนี้ก็ สิได้ ลงจับปลาแล้วครับบัดนี้ แล้วก็สิมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ อยู่นำผาด่างพู้นล่ะครับ กับอยู่ในถังครับ ว่าได้พอ หมื่นพอหมื่นสองหมื่นบ่ ปลาข่อก็มีแต่ส่ำ แขนเด็กน้อยเนี่ยหลายแรงครับ ปลารดก็เห็นแล่นลงจากรูอยู่ครับปลารด ติดเทื่อสุดท้ายแล้วครับบัดนี้ก็สิได้ ลงจับปลาแล้วครับบัดนี้ รอ ทีมงานมาอีกสองคนครับกลับไปเอาห่อข้าวอยู่ อ่ะ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ ลงจับปลากันบัดนี้ ไปเริ่มจับเลยครับตอนนี้มันบกแห้งละ จับตัวโผล่หัวกันน่ะ นั่นสวิงไปไงให้ล่ะ สวิงอยู่ไสวะ เบื่อ เอาสวิงตักเอามันจะง่าย มึงเถอะมันแล่น จับ รุดขี้ต้มเลิกหายากได้บัดนี้ ฝุ่นนอนอยู่ฝุ่นตัวหนึ่ง มันพันโผล่อีกหลายตัวอยู่มันรุบลงขึ้น
น้องท่านโพ โอ้มาเสียบดินอย่างดีว่ะ
ช่วงน้ำกำลังบกบกมันดีดดีดตัวเองลงเลิกๆ ลมอยู่นี่นึกว่าแต่บ่ลม มองมันเคยลมก็ลมอยู่เคียงหัวเขา เคียงกามขาพุ่น สุปีได้ลอยเอาแล้วจัง
เขาบ่เคยน้ำลงมันกามแต่เกิดมันก็แจ้งเลย
อืม
ทีหลังมาก็ไม่ยาก
ปีนั้นนี่ลอยเอาแล้ว ย่างบ่ได้เด้
เพราะว่าโตมันดอก มันจังซี่ แล้วเอาไม้มาใส่ครับนี่เขาปองมาอยู่แล้วตาน้อง
ส่ำนี้ล่ะมันบ่เลิกแฮงจังบ่ต้องสูบน้ำดน
เอาขึ้นมาเทเลย
เบิดยังหัวเตียง พุ่นสองตัวอยู่ข้างหลังเจ้า
ค่อยขึ้นมาเลย
ปลาดุกมีแต่ตัวน้อยๆปีนี้บ่ผ่านเลย ปลารดขึ้นหลายตัวแล้วได้ปลารดปลารดขึ้นหลายตัวแล้ว ถือว่าปลาบ่มีปานใดแต่ก็พอได้กิน หม้องหัวบัวเนี่ยปลาดุกกองกันอีหลีอยู่นั่น สิเอาปลาไปดุกไปก่อยเอาหม้องนั้นล่ะจกเอาหม้องนั้นล่ะสิบกว่าตัวอยู่นั่นน่ะ ครับสรุปผลงาน อันนี้เป็นปลาตัวหน่อยขาดออกแล้วบางส่วนครับ อันนี้ปลาปลาคอตัวงามๆอยู่ในถังนี่ครับถังสี ถังข้างเทิง โอ้ยเจ็บขา อืม อยู่ในนี่ครับในถังนี่ หลายหลายเติบอยู่ ส่วนตัวนั้นก็เป็น ปลาหน่อยตัวนี้ปลาใหญ่ อืมตัวนี้ปลาตายปลาตายมีอยู่สามตัว ย่างย่างเกลือเผาย่างเกลือกิน พี่เสือ ไงบ้างพี่เสือ เสียงเครื่องสูบน้ำระงมเลย เอานกจาบทองมันกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วตัวนั้น นั่นครับ มันมาอยู่หม่องเก่ามันล่ะ กกนั่นแหละครับกกนกจาบทอง ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ